สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านยูรังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น All Star Made in Japan นะครับ สีเขียวสีใหม่ล่าสุดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ที่ร้านรับสั่งสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นานแล้วนะ 30 กว่าปีนะครับ Made in Japan จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ฝาเปิดได้ ใครเขียนว่า All Star นะครับ ไม่เหมือนพวก 70 นะครับ US Originator ก็กล่องคนละแบบนะ สังเกตที่กล่องนะครับก็ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ สีเขียวนะครับ ประมาณเขียวมิ้นท์นะ ก็ผ้าแคนวาสทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ ญี่ปุ่นจะเป็นขอบผ้านะครับ ก็ตอนนี้ได้เรทถูกเลยนะครับ เรือนะครับ 0.3 บวก 850 เครื่องบิน 0.3 บวก 1,000 นะครับ เรือ 30 ถึง 40 วัน เครื่องบิน 15 วันเลยนะครับ เร็วมากๆนะครับ ก็แนะนำนะครับ ผมลดราคาให้สุดๆเลยนะครับ เพิ่มเงินอีก 150 บาท 15 วันถึงไทยนะครับ ลูกค้าไม่เกิน 20 วันลูกค้าได้ของถึงบ้านเลยนะครับมีปั๊มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ลิ้นจะไม่มีนะของ Made in Japan จะไม่มีปั๊มที่ลิ้นนะครับ จะมีที่ข้างๆนะครับ เหมือนงานไทยเก่าพวก USA นะครับประมาณนี้นะครับ ก็สนใจนะครับดูแบบเองได้เลยนะครับ converse.co.jp นะครับ แล้วก็เลือกแบบเอารุ่นไหนส่งรูปมานะครับ เดี๋ยวแอดมินสั่งให้นะครับ ก็ถูกมากๆ ตอนนี้ได้ถูกมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอากำไรกับลูกค้าแล้ว อย่างคู่นี้ปกติ 6,000 นะครับ 6,900 นะครับ ตอนนี้เหลือ 5,000 นะครับ ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ก็สนใจทักมานะครับ ถามแอดมินได้เลยนะครับนั้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ